คนส่งข่าว
กับซิงเกิลใหม่พร้อม MV มาแรง ติดเทรนด์ทวิตเตอร์และ YouTube ไปในทันทีค่ะสำหรับนุ๊ก ธนดล ศิริแวว ซึ่งนุกปล่อยซิงเกิลใหม่พร้อม MV เพลง ให้อ้ายไปส่งเด้อ ซึ่งนุ๊ก ธนดลนะคะ featuring กับทีเล็กค่ะ เนื้อร้องทำนอง แปลกหูแปลกตาน่าฟัง เมื่อนุ๊ก ธนดลจัดเต็มทั้งเพลงและ MV ที่รอคอยกันมานาน กับซิงเกิลใหม่นี้ ให้อ้ายไปส่งเด้อสำหรับเนื้อหาใน MV กับการที่สามหนุ่มนะคะเจอสาวเมาเหล้าอยู่ค่ะ ก็อยากที่จะเข้าไปดูแล อยากจะไปส่งถึงที่บ้าน แต่แล้วก็เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะสาวคนนั้นเพียงแค่งอนกับแฟนหนุ่มเท่านั้น และจบลงที่แฟนหนุ่มตามมาง้อสำเร็จนั่นเอง บอกเลยว่าเปิดตัวไม่ทันไรก็ติดเทรนด์ใน YouTube ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมแฟนๆยังช่วยติดแฮชแท็กให้อ้ายไปส่งเด้อให้อีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ